ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตาคู่ครัวรสดีไลปอนเอฟไร้กลิ่นติดจานไร้สารตกค้าง เอ ไอ เอ ใส่ใจดูแลความฝันคุณ เสนอ คนหัวหมอ
สวัสดีครับท่านผู้ชม เวลาซื้อบ้านเดี่ยวบ้านแฝดบ้านทาวน์เฮาส์บ้านอาคารพาณิชย์ เวลาเขาจะส่งมอบเนี่ยต้องตรวจดูให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ตรวจไปตรวจมาอ้าไม่ได้หลังใจเลย <laughs> วันนี้ คนหัวหมอเลยขอเสนอเรื่อง ไม่ตรงตามสัญญาเชิญรับชมครับ
ป๊อกแป๊กเขาไม่ยอมนะแล้วเขาก็ไม่เอาด้วยมัดจำแบบนั้นน่ะ
นี่เจ๊ซื้ออะไรกันเหรอเป็นหลังๆด้วยอะ
เอาดูสภาพเมียผมซะก่อน
ใช่
แน่ถ้าแบบดูดีไฮโซอย่างนี้ถ้าจะซื้ออะไรเป็นหลังๆอะนะมันคงจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกซะจาก
ศาลพระภูมิ
เฮ้ย บ้านบ้าน
เอาแล้วตกลงเราจะไม่เอาหลังนั้นแล้วเหรอ
ไม่เอาแล
แห้ม
ว
อย่างพวกพี่สองคนเนี่ยไม่ต้องลำบากไปซื้อหรอกเดี๋ยวหนูอะจุดไฟใส่ฟีดไปเดี๋ยวเผาไปให้
เฮ้ย
เดี๋ยวๆได้ยินอะไรแว่วๆว่าใครจะมากันแถวนี้ เฮ้ยใครจะมาเอาอะไรแถวนี้ครับ
นี่ก็พี่ออนนะดิเขาอะจะเอาของพี่โอ
ใช
โอ่้ยอย่าว่าแต่ออนไม่ของพี่โอเลยพี่โอก็ของพี่ออน
เฮ้ยอุ้ยไม่ใช่แบบนั้น
ตกลงพี่ไม่เอาบ้านผมแล้วเหรอ
ใช่เพราะว่านะตอนทำสัญญาเนี่ยเธอบอกกับฉันสองคนว่าเธอจะติดแอร์ให้สามเครื่อง
ใช่
นะแล้วก็ติดไฟให้รอบบ้านแล้วก็ตกแต่งสวนให้ด้วยฉันก็เลยหลงมัดจำวางเงินไป
แหมพอเราเข้าไปดูในบ้านสภาพบ้านแล้วโอ้โหคุณพระช่วย
เออ
แอร์ก็มีไม่ครบ
ใช่
หลอดไฟก็แตกพังบ้างไม่มีบ้าง สวนที่สำคัญบอกว่าจะตกแต่งให้ดูมีแต่ตะไคร่น้ำกับหญ้าคา
เออ
เราขอมาจำคืนเลย
ใช่
ฮ่าฮ่าเสียใจและใส่เจียด้วยนะครับ
โอ้โห
เฮ้ย
เออพวกคุณเป็นคนบอกยกเลิกสัญญาผมเองผมไม่คืนมัดจำให้คุณหรอกครับผมน่ะเป็นฝ่ายเสียหายยังไงยังไงผมไม่คืนให้คุณอยู่แล้ว
คืนเงินมัดจำมาเลยนะ
โอ้ยยังไงก็ไม่คืน
เฮ้ยทางโน้น
ไม่คืนไม่มาหัวฟูเหมือนกันถ้าไม่เชื่อถามอาจารย์ประมาณครับ
อ้าวโอ้โหสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ
เออ มันคืนก็ไม่ได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงเรื่องมีปัญหาอะไรบ้าง
อาจารย์ ปัญหาเรื่องบ้านอาจารย์
โถเรื่องบ้านอาจารย์ทำนานมาก
โอ้โหอาจารย์มีบ้านกี่หลัง
เฮ้ยเจ็ดแปดหลัง
โอ้โหถึงเวลาส่งมอบบ้านเราส่งมอบตามสัญญาแล้วแล้วเขามาบอกยกเลิกสัญญาเราจะขอเงินมัดจำคืนด้วยเราก็มีสิทธิ์ไม่คืน
อ๋อเราไป เราไปเจ้าของโครงการ
ไปเจ้าของบ้าน
โธ่เราเขาจะส่งมอบพี่แกไม่ยอมรับจะเลิกสัญญา
นั่นน่ะดิ
แล้วก็มีสิทธิ์ไม่คืนเงินที่จ่ายไปแล้วสิครับ
เห็นไหมล่ะ
รีบเลย
ลิฟ
ถามแบบนี้ตอบได้เลยว่าเปร
หัวหมอมาแวว เย
ไหนไหน้ใครเขาซื้อ
สองคนผัวเมียเลยครับ
ไป
นี่ค่ะ
เขาส่งมาเลยไม่ยอมรับเรา
จะรับได้ยังไงคะเขาผิดสัญญานี่คะตกลงกันไว้เนี่ยเขาก็ไม่ทำตามสัญญาก็คือแอร์สามเครื่องก็ไม่มีติดให้ไฟรอบบ้านก็ไม่มีค่ะ
อ๋อ ก็พังส่งมอบบ้านไม่ตรงตามสัญญา
ใช่
ถ้าแบบนี้ข้อกฎหมายบอลบอลบอล พลิก
พลิกไงครับอาจารย์
นี่ส่งมอบบ้านไม่ตรงตามสัญญาเขาก็มีสิทธิ์เลิกสัญญาเรียกเงินคืนทั้งหมดเข้าใจไหม
คำชวนใครเจอคนหัวหมอมาหัวหมอกับคุณติดต่อกลับมาที่นี่ครับ